ไปละ สวัสดีจ้า ดู อันนี้พามาเก็บเห็ด Traktkantarell โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ทั้งนั้นเลย ดอกกำลังสวยๆ ขึ้นเต็มป่า อ้อยเยาะจ้ะ โอ้ย ดู เยอะมากเลยเนาะ อยากได้รูปจัง เห็ดโดนฝน งามฉ่ำๆ อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย เก็บเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย ดอกกำลังงาม ดอกกำลังงามเลย ขาไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ป่านี้ เลือกเอาที่ดอกแบบหนาๆ นี่ ฝนกำลังมาดี ฝนมาดีตอนที่หนาว ดึงเลยจ้ะ แล้วค่อยไปทำความสะอาดที่บ้าน ขาเปราะ มันโดนฝนไง
เหรอ
มันโดนฝนมันก็เลยแบบเปราะไปหน่อย เต็มป่า เราเลือกเอาเนาะ เดี๋ยวเราค่อยรอบหน้าถ้าเรามาเก็บก็ได้เก็บอีกไง เลือกเอาแต่ดอกแบบงามๆ ไปก่อน นี่ โอ้โห ดึงมามีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้เก็บเอาไปกินเอง ถ้าเก็บขายก็กวาดเรียบ <laughs> เก็บขายนี่กวาดเรียบเลยจ้า ขากล้องเอามาก็ไม่ดี ตั้งไม่ได้ เลยไม่ได้ตัดขาเลยคราวนี้ โอ้ ดูสวยมาก ไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อน ไม่รู้ เราก็เดินข้ามๆ เก็บไอ้ที่งามๆ ไง ขามันไม่ยาว ดูกำลังโตอันนู้น เอาที่มันเก็บได้ก่อน อีก 2-3 วันก็เก็บได้อีก มา นี่ งามมาก ฝนก็ตก เต็มเลยทุกคนเลย ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน พาเดินชมก่อนก็แล้วกันนะ เลือกเอาดอกที่มันยังไม่แก่จัดเท่าไหร่ นี่ สวยไหม สวย ไป นี่จ้าทุกคน โอ้โห ดูดอก ตามจริงตรงจุดเนี้ยมันจะมีเยอะมากเลย แล้วคราวนี้แบบ ไม่รู้ทำไมปีนี้เกิดไม่ค่อยเยอะ จุดนี้คือดอกงามมากเลยนะ จ้ะ โอ้โห ดู เก็บมัน แต่ดอกใหญ่ๆ อย่างนั้นเลย ดอกสวยมาก ดอกกำลังอ่อนๆเลยเนี่ย ดู ดึงขึ้นมา นี่ สีสวยด้วยเนาะทุกคน สียังสวยเลยอะ มันกำลังเกิดด้วยนะเนี่ย ดู งาม เอ๊ะ อยู่นี่ อยู่นี่ เมื่อวานนี้ไม่ได้เข้า เสียดายฝนตกทั้งวัน โอ้โห ดูตรงนู้น ดู เป็น แต่ปีนี้ตรงนี้น้อยอะ <coughs> ทุกทีมันจะเยอะมากเลยนะ ทุกทีเนี่ย โอ้โห ขานี่ดอกเป็นดอกไม้เลยอะ ขึ้นทุกที่ เห็ดทรัคคันทาเร้น แต่ปีนี้ขาส้มไม่ค่อยมี ขาส้มน้อยมากเลย ขาใหญ่ดีนะตรงเนี้ย ขาแบบใหญ่ๆเลย สีสวยด้วย สีสวยเลือกได้ โอ้โห ดูอันนี้เป็นจุ้มเลย แต่ดอกมันจะเหมือนใกล้จะแก่แล้วเนี่ย ดอกมันใกล้จะแก่ละ ถ้าเก็บไปอย่างไอ้ดอกใกล้จะแก่นะ ตอนช่วงถ้าฝนตกใส่ใหม่ๆ ไอ้นี่เก็บไปพอไปทิ้งไว้แล้วทำไม่ทันอย่างเงี้ย มันก็จะดำเสียหมดเลย ถ้าเก็บที่หลังฝนตกเนี่ย พอน้ำมันชุ่มจัด อุ๊ย หญ้า ดู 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 ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ นี่จ้า นี่ โอ้โห งามมากเลยอะ งามงาม งาม หมาล่าสัตว์ก็เห่า ไม่รู้เห่าอะไร เห่าสัตว์หรือเห่าคน หรือว่าเห่าเรา มันก็จะเชิงเชิงแก่ๆแล้วนะ บางดอก บางดอกมันก็จะเชิงแก่แล้ว เราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าเอาไปมันก็เสียเนาะ เช ใช่ ต้องไปดูหาขาตั้งกล้องที่แบบ เอาเข้าป่าแล้วมันสะดวกอะเนาะ สวยมากเลยอะ ขาใหญ่อะ ดูขา ดอกเล็กก็ขาใหญ่ ตามจริงอะตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะ ตามจริงตรงเนี้ยเป็นแผ่นเลยนะ เป็นแพเลยอะ แต่ปีนี้เหมือนแบบฝนมันมาน้อยด้วยมั้ง นี่จ้าทุกคน ดู ดอกสีสวยมากเลยอะ นี่ ต้องดอกรุ่นนี้ งาม งามมาก อันนี้ได้ไหมเนี่ย ดูสิ โอ้ นี่ ควักมันออกมา อุ้ย ฝนก็จะตก น้ำหยดใส่กล้อง ติ๊งตัง ติ๊งตัง จ้ะ โอ้โห ดูกลุ่มโน้น แต่ว่าเราจะเอาอันนี้ก่อน ดอกงามมาก นี่ทุกคน มันจะมีแบบพันธุ์สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีออกทองเนี่ย นี่หยุมหัวเลยจ้ะ กองไว้ก่อน นี่ โอเค นี่จ้ะทุกคน อุ้ย สเตน ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ย แต่แข็งอ่ะ อุ้ย แต่ดอกใหญ่มาก อุ้ย แข็งโป๊กเลย แข็ง ดอกใหญ่มากเลย ว้าย แต่คงจะได้ขาเนี่ย อุ้ย แต่ดอกมันยังแข็งอยู่นะ เอาได้ เอาได้ จ้ะ ดูทุกคน ฟินมาก ดึงปึ๊ด ดึงปึ๊ด โอ้ย ขายาว นี่ นี่ดอกเล็กเอาไว้ก่อน เล็กเกิน จ้ะ วันนี้เข้าป่าก็ค่ำแล้วนะ เข้าตอนบ่ายโมง แล้วอากาศฝนนะมันจะครึ้มๆ หน่อย สวยงามมาก นี่จ้ะ ดึงปึ๊ดปึ๊ด เก็บฟิน บางคนเขาชอบเห็ดตัวนี้มากเลยนะ นี่ เอาไปผัด ใกล้ช่วงเทศกาลกินเจ ใครกินเจก็นี่เลยจ้ะ ผัดเห็ด ผัดเห็ดเรา ยิ่งถ้ามันขึ้นในมอสเนาะ โอ้ย ดูขา ขาแบบ ดึง ดึงฟินเลย วันนี้เอามาสองตะกร้า เต็มสองตะกร้าพอกลับบ้านเลยจ้ะ ปีนี้อากาศมันแบบ มันรวน เห็ดบางที่เคยขึ้นเยอะก็ไม่เยอะ ไม่ขึ้น บางที่ก็ไม่ขึ้นเลย อากาศมันรวนเนาะ นี่อันนี้เป็นช่อเลย เอาตัวนี้ก็ อันนี้อีกก่อนสองดอก นี่จ้า เฮ้ย อันนู้นสวย นี่ทุกคน ดู ดอก แข็งมากเลยขา โอ้โห สวยสวย นี่จ้ะ ป่าของเรา สวยงามเนาะ ยิ่งฝนตกใหม่ๆ โอ้ย ดู ขนาดมันอันนี้นะ เห็นชัดนะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกคน ไป เดี๋ยวขออนุญาตตัดขาก่อนนะคะ โอ้ย มาจ้ะทุกคน ตรงนี้ดอกงามมากเลยอะ โอ้โห ดอกสวยอะ ดอกกำลังเลย เออ ทางนี้ ทางนี้ เต็มเลยพี่แตน มา เรียกเพื่อนค่ะ เยอะมาก โอ้ย ดู ดอกแบบกำลังพอดีเลยเนี่ย งาม โอ้โห ดู ดู เดี๋ยวจะดึงกลุ่มนี้ให้ดู โอ้โห ดู ดูดิ งามมากเลย นี่ข้างหลังหนูอะพี่แตนเห็นไหม นู่นน่ะ มองไป นั่นแหละ เออ เห็นไหม อะไรวะ นี่ เออ นี่ไง นี่ไง
อ๋อ นี่ เออ
โหเยอะมากเลยอะ แล้วดอกกำลังงามเลยเนี่ย ดอกกำลังพอกินเลย นอนเก็บเอาเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่จ้ะ เยอะมาก เยอะมาก งามงาม เมื่อกี้เจอหมาล่า วิ่งวนใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวก็มาแล้วหรือไปเจอเจ้าของแล้วก็ไม่รู้ วิ่งเหมือนผีเข้าเลยอ่ะ เออ <laughs> หนูคิดถึงไอโก้ ไอโก้นี่ถ้าพามาเก็บเห็ดนี่โอ้โห ถ้าไปเจอเห็ดนะมันวิ่งมาตามเลยนะ มาจากหมาล่ากลายไปเป็นหมาล่าเห็ดอ่ะ จริง ถ้าไปเจอเห็ดนี่โหนะมันวิ่งมาตามแล้วมันก็มาเคลียร์เคลียร์อยู่งั้นแหละ แล้วก็เดินตามมันมันวิ่งนำหน้าไปแล้วมันก็ไปทำท่าหมอบลงอ่ะ เห็ดคันทาเรนเต็มเลย <laughs> ไม่มันพามาหนูพามาบ่อยไง มาหาเห็ดอ่ะเอาเห็ดให้ดมตลอด เออ
ยังเป็นหมาล่าเห็ดไปเลย
เออ จากหมาล่าสัตว์กลายเป็นหมาล่าเห็ดไปเลย
เอาดีได้อย่างเงี้ย
เอาใช่ มันอยู่ที่คนสอนหมาน่ะ ไม่ว่าหมามันอยู่ที่คนสอนเอามันไปกับหนูหนูก็เก็บแต่เห็ดเนาะ เออ ถ้าไปกับพ่อมันพ่อมันก็พาไปล่า แต่มันมากับหนูบ่อยไง กับพ่อไม่ค่อยเคยไปไง งามมากเลยอ่ะ ดูได้เป็นกองเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดขา ถอนก่อน นี่ ใช่ เดี๋ยวมีคนมาแย่ง อุ้ยดอกกำลังงามๆเลยอ่ะ ดอกงามมากเลยดู เดี๋ยวพาไปดูตรงจุดโน้น นี่คนแย่งเนี่ย คนแย่งมาเก็บเนี่ย โอ้ไม่ แล้วข้างบนเนี่ยเห็นไหมนู่นน่ะเต็มไปหมดเลยน่ะ มีแต่เห็ด โอ้ยดูดิ
ดูดิดอกเป็นดอกไม้เลย
โอ้ยดอกสวยอ่ะ ดอกงามมากเลย ดู อ่ะ ถอนให้
โอเค โอเค ถ้าอย่างเงี้ย
<laughs>
ไปด้วยกันได้
ถอนแล้วโยนให้เลย
ไปด้วยกันได้ โอ้ย ดอกดี
หนูหมอบ
อีเอาดอกสวยๆนะ
เออ มันก็มีแต่ดอกสวยๆเนี่ย
อืมเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็เลือกอยู่เด้
นี่เราถอนอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ ดูเชื้อมันขาวๆอยู่ข้างล่างเต็มอยู่เลยนะเห็นปะ
เห็นอย่างนี้ก็เลือกอยู่เด้
เห็ดอันนี้ไม่ต้องกลัวสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันไม่เคยสูญพันธุ์สักทีหนึ่ง จะถอนจะตัดจะอะไรก็ ได้หมด เอา
เอาดอกสวย
เฮ้ยเนี่ย โอ้โหดู แม่เจ้าดูขา ขาจะยาวไปถึงไหน โอลีฟโอ้นู่นน่ะอันนู้นน่ะขาใหญ่ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงนู้นก่อน แป๊บหนึ่ง
ๆรีบตัด
เราข้ามหัวไปเลย
ไปโลด
<laughs> คนอันนี้เราข้ามหัวไปเลยจ้า ดู อุ้ยกำลังขึ้นดอกเล็กๆเล็กๆเต็ม เต็มอายุ โอ้โห ดอกสวยมากเลยตรงนี้พี่แตน ว้าดดูดิ ดูสี สีดอก อุ้ยงามมากเลย เดี๋ยวกองเอาไว้ก่อนเราจอง อันไหนเราจองเราเก็บกองไว้ก่อนตะกร้ายังอยู่นู่นอยู่เลย <laughs> ไม่ อันไหนเราจองเราเก็บกองไว้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ จะพาดูก่อนนะจ๊ะ <laughs> ถอนกองไว้ก่อนโอ้ยดู เต็ม มีแต่เห็ดอันเดียวเนี่ย เห็ดอื่นก็ไม่เห็นเลยนะ ขาลายอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนี่ป่านี้เยอะนะขาลายค่ะเลย ดูจ้ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย นู่นลามไปถึงนู่นนู่น ไป เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน นี่จ้ะ ดอกทุกคนเลย งาม สีแบบ ป่าเมืองนอกเขาก็อุดมสมบูรณ์นะ นี่จ้ะ ไม่งามเลย นี่เราโยนไปเลย ดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นเลยนะ เราจะเหยียบ สีสวยมากเลย ชอบ เวลาไปผัดมันไม่ดำมากนะ ถ้าดอกสีอย่างเงี้ย ถอนๆเลย โอ้ ไป เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงเวลากลับบ้านละ เพื่อนอีกคนนึงเขาเอามาแค่ตะกร้าเดียวเขาเต็มไปละ เดินไปรออยู่รถแล้วมั้งนะ แต่เราจะเก็บตรงนี้ก่อนแป๊บนึง นี่หนึ่งตะกร้าเต็มไปแล้วจ้า ทำดูตรง <coughs> ตรงจุดที่เราเคยเก็บ ที่มันจะมีดอกสวยๆเลยนะ ไม่ขึ้นเนาะ นี่อีกจ้ะ หยุมเลย หยุมหยุม ดอกงามมากเลย ไปแบบไวๆเลยจ้ะ จะ 3 โมงแล้ว ดอกเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลยนะ เอาไว้ก่อน นี่ดูเพื่อนๆ มาเจอคันตาเร้นท้ายฤดู ป๊าดดอก ดู สวยงามมากเลย นี่จ้ะ อยู่ใต้มอส ดอกสวยมากเลยอ่ะ ดอกงามงาม นี่ สวยสวย ดอกสมบูรณ์มาก เหมือนดอกไม้เลย ใช้ได้อยู่นะ มันแข็งอยู่ นี่อีก นี่ อยู่ใต้มอส ดูจ้ะทุกคน ดอก อันนี้เก็บไปก็จะเอาไว้ให้ ป้าแฟน แกชอบ โอ้อันนี้ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เจอนี่จ้า งามไปต่อ อ้าวมาสรุปผลงาน นี่จ้ะ กลับบ้านละ เย็นละ อันนี้ นี่ ก็ได้พอกินอยู่นะ ดู ไปเจอคันตาเรนอยู่กลุ่มหนึ่ง งามไหม ไปกลับบ้านกัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า